สวัสดีครับ ผมธนกรแก้วประเสริฐพี่ทอมนะครับ เป็นผู้ป่วยฟอกไตมาแล้ว 5 ปี เป็นใช้ระบบฟอกเลือด ฟอกที่แขนนี่ครับ นี่เป็นนี่ครับ มันจะปูดๆอย่างนี้นะ
อยากให้พี่ทอมเล่าประสบการณ์นิดนึงว่าตอนตัดสินใจกินผลิตภัณฑ์เซซามิกไลท์กับเซซามิกแซดคิดอะไรอยู่
ตอนแรกคุณเจี๊ยบที่เป็นพยาบาลที่เพื่อนหมูนี่ว่าตอนแรกส่งอันนี้มาให้ผมกินฟรีก่อน หลังจากที่ผมลองกินดูคือคนที่ฟอกไตเป็นอันนั้นนี่จะไม่มีฉี่เข้าใจไหมครับเพราะว่าเครื่องเราไปฟอกเครื่องมันทำงานให้เราไตผมเป็นระยะไตเป็นไตวายเรื้อรังคือไตมันทำงานไม่ค่อยได้แล้วขับของเสียออกไม่ได้แล้วถ้าคนปกติกินอะไรเข้าไปอันไหนที่มันเป็นของเสียไตจะขับให้ได้ไตนี่มันเหมือนฟองน้ำนะครับมันจะกรองของเสียให้เราแต่ผมเนี่ยเป็นโรคไตผมฟอกมา5ปีดูแขนเนี่ยนะครับพุนหมดละผมเลยตัดสินใจกินผมกินได้ประมาณ2อาทิตย์คือพอตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกมันปวดฉี่คือตอนแรกผมฟอก5ปีเนี่ยผมจะไม่มีฉี่ละคนฟอกไตจะไม่มีฉี่พอกินได้2อาทิตย์รู้สึกตื่นเช้ามาผมปวดฉี่และคนฟอกไตเนี่ยที่เป็นเขาเรียกไตวายเรื้อรังเนี่ยการขับถ่ายจะขับถ่ายลำบากยากเพราะหนึ่งคุมอาหารแล้วทีนี้การขับบางคนนี่ถึงต้องกินยาระบายแต่หลังจากที่ผมได้กิน2อาทิตย์มันก็น่าแปลกนะครับกินเซซามิกและเซซามิกไลท์แล้วหลังจากที่ฉี่ปั๊บผมขับถ่ายทันทีปวดท้องทันทีไม่ต้องเบ่งสมัยก่อนนี่ผมเบ่งแล้วคนโรคไตบางคนนี่จะต้องเป็นริดสีดวงถ่ายออกมาเป็นเลือดการขับถ่ายของเสียของไตเราไม่ดีแต่หลังจากได้กินเซซามิกเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ผมตื่นเช้ามาผมถ่ายเหมือนคนปกติ
ค่ะเรามาถามพี่ทอมกันต่อนะคะว่าพี่ทอมฟอกไตมา 5 ปีแล้วนะคะพี่ทอมเริ่มกินเซซามิกแซดกับเซซามิกไลท์เมื่อไหร่แล้วผลเป็นยังไง
ตอนนี้กินได้ประมาณปีกว่าแล้วหลังจากที่กินเซซามิกปกติหลังฟอกไตนี่จะเหนื่อยมากสมมติว่าผมฟอกไตเมื่อวานผมจะดึงของเสียออกทีละ5โลผมเป็นคนเดียวที่ดึงของเสียออก5กิโลพอตื่นขึ้นเช้ามันจะเพลียมันจะเหนื่อยการฟอกไตนี่ดึงของเสียกับของดีออกแต่หลังจากได้กินเดี๋ยวนี้ผมมีฉี่วันหนึ่งประมาณ2ขวดยาคูหรือบางวันก็ขวดยาคูกว่าๆการขับถ่ายได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไปล้างหน้าแปรงฟันอะไรเสร็จผมกินนี่เลยครับเซซามิก1เม็ดกินตอนท้องว่างแล้วรู้สึกมันสักพักหนึ่งมันไม่เหนื่อยซึ่งหลังจากที่กินแล้วผมก็ออกไปทำงานปกติวันหนึ่งผมกินวันละ2เม็ดจนเพื่อนแท็กซี่ที่วิ่งด้วยกันเขาถามว่าผมเป็นโรคไตทำไมขับรถได้ปกติ3เดือนผมเจอหมอทีหนึ่งค่า GFR ผมเริ่มดีขึ้น
เม็ดเลือดแข็งแรงขึ้น
ใช่ครับมันจะไม่เหนื่อยกราฟแต่ก่อนผมดิ่งลงตลอดในระยะ 4-5 ปีตอนนี้มันดิ่งขึ้นตอนแรกคนผู้ป่วยฟอกไตนะครับจะไม่กล้ากินของพวกนี้อาหารเสริมหมอห้ามแต่หลังจากที่คุณเจี๊ยบซึ่งเป็นพยาบาลและพี่หมูของเราเนี่ยซึ่งกินเซซามิกตัวนี้แล้วหายจากการเป็นโรคมะเร็งผมก็เลยลองตัดสินใจกินดูนะครับอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่2ก็ยังปกติเข้าอาทิตย์ที่3รู้สึกมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มีฉี่ขึ้น เข้าง่ายๆคือมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ผมไม่เหนื่อย ผมเหมือนคนปกติจากที่กินเข้าไปแล้วออกกำลังกายแล้วอาหารการกินผมก็ต้องควบคุมเพราะผมต้องฟอกไตต้องดูแลสุขภาพของเรา และผมเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้ที่ดรปรัชญาเนี่ยท่านสกัดคิดค้นขึ้นมาต้องขอบคุณดรท่านมากครับ และก็มีผลงานวิจัยผมเลยเชื่อมั่นนะครับผมมีตัวอย่างแบบพี่หมูเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วหาย และผมเป็นโรคไตทำไมผมจะกินไม่ได้ ซึ่งตอนแรกคนฟอกไตจะไม่กล้ากิน แต่ตอนนี้ความรู้สึกผมกลับมากินที่ผมขาดไม่ได้เลยทุกวัน กินแล้วมันสดชื่น มันมีแรงครับ มีคุณภาพชีวิตผมดีขึ้น กินแล้วผมสุขภาพดีเพื่อสุขภาพฝากไว้นะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย